เรียบร้อยค่ะสำหรับการสอนล่ำซ้อมล่ำมือแรก ยามค่ำ
แม่ผมผอมลงอยู่นี่เนาะ ผอมลงบ่
<laughs> ผอมลงบ่พะนะ
ผอมลง
<laughs>
ตั้งแต่ไปคณะขวัญใจแฟนๆนี่หุ่นดีบ่
เน่ <laughs> เน่
โอ้ยยืดกันดีแล้วยืดกันดีแล้ว
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องฝนกระตกเด้เดี๋ยวนี้
โตไปแล้ว
ฝนกระตก ซ้อมล่ำแล้วแล้วค่ะกลับไปพักผ่อนมื้ออื่นมาซ้อม อีกสิบโมงเช้า
ไปขยายชุดนี้ ยาก ขยายแล้ว
เออ
ผมตัดผ้ายืด
ฮะ
ฮะ
ผมตัดผ้ายืด
บริสุทธิ์สิ
แต่สุดล่ำผายืด
แม่น
ห่วย
ใส่ผ้ายืดเนาะ
เจ้ามาว่าดี <laughs> แล้ว
กินเท่าไรก็ใส่ได้เด้สุล่ำ
เออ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 
มันก็เฮ็ดดีเถอะ
อันคิดตันยืดน้ำบ่หันนี่
คลิปตันคลิปตันเฮาปักแบบรวมๆไปนะ
โอ้
ให้มันยืดเองมันเนาะ
ปา ด
เกมบอลก็ลำ
ก็มาเงืดเจ้าคักเด้เอาเอายืดก็ยืดซะนะ ไปพี่น้องพอกันมื้ออื่นค่ะ
มันนั่น บอนซ้อมแรกๆ